เราจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หลังจากนี้ผ่านไปแล้ว เราจะสร้างให้เกิดการตื่นตัวคนจะต้องมาเที่ยวที่เมืองลับแลแห่งนี้ แล้วเราจะได้ร่วมกันทำงานต่อไปคือในเรื่องของการยกระดับของเทศกาลประเพณีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามาเมืองลับแลแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกชมผลิตภัณฑ์ ในวันนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างชุมชนใกล้เคียงนะคะ ที่เขายังไม่ได้รับการคัดเลือกเขาก็มาดูว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยของเมืองลับแลเนี่ยอะไรคือเสน่ห์อะไรคืออัตลักษณ์ ก็ต้องอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาเลือกชมสินค้าผลิตภัณฑ์เรา เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก อย่างเลยค่ะ